ครับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสิบสองใบพัดนะครับ โดยใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามแผ่นนะครับ ก็ ค่อนข้างจะตี แรงนะครับพอสมควรนะครับ ก็ทุกรุ่นของเราประสิทธิภาพดีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับน้ำ จะไหลมาจากตัวนู้น นะครับเห็นไหมครับตีมาส่งมาทางนี้ นะครับแล้วก็น้ำจากตรงนี้นะครับ ก็จะส่งต่อไปทางด้านนู้นนะครับพอตัวนู้นเห็นไหมครับกังหันตัวนู้นก็จะตีไปนู่น เหมือนกับพี่เขาบอกว่า น้ำก็จะมีการไหลเวียนรอบบ่อ จะมีการเคลื่อนที่ รอบๆนะครับ รอบๆบ่ออยู่แล้วนะครับก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆซึ่ง เป็นหลักการที่น้ำเคลื่อนที่ตลอดเวลาให้มีการไหลเวียนนะครับ ออกซิเจนมีเพียงพอแน่นอนแล้วก็กุ้งก็ชอบด้วยใช่ไหมครับพี่ อ่านะครับแล้วก็ของเราก็ยังสามารถที่จะปรับโวลุ่มปรับต่างๆได้ด้วย
ใช่ก็คือก็คือถนอมถนอมมอเตอร์
นะฮะ อ่าถนอมมอเตอร์
ให้ใช้งานได้ยาวๆหน่อยเพราะว่า
อ่า
เพราะกลางวันแดดจัดมากมันจะตีแรงมากครับยิ่งแดดจัดยิ่งตีแรง
อ่าครับผมเห็นไหมครับ ใช้ตัวแรกเมื่อกี่ปีแล้วพี่
หกปีที่แล้วครับ
หกปีที่แล้วแล้ว
ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่ไหมครับตอนนี้
ยังใช้อยู่ปัจจุบัน
อ่าใช้ได้ดีเลยใช่ไหมครับพี่
ครับยังใช้ได้ดี
อ๋อนะครับเห็นไหมครับ บอกตรงๆว่าโซลาร์เซลล์นะครับกังหันตีน้ำค่าไฟศูนย์บาท
ใช่
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยสักบาทหนึ่ง
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
ถ้าคิดค่าไฟหกปีที่แล้ว คงหลายแสน
ถ้าเราคิดบวกครับเริ่มลองคิดบวกอย่ากลัวการพัฒนา
โอ้โห
เพราะว่ามันมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ราคาสูงอย่างที่คิดผมว่าเราเราลงทุนครั้งเดียว
อ่า
แต่ประหยัดค่าไฟได้เยอะมาก
ครับ ก็พูดพูดง่ายๆว่า คือค่าไฟศูนย์บาท แค่ปีหนึ่ง ถ้าเราลงทุนก็คืนทุนแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าคิดออกมาเป็นค่าไฟนะครับ ก็ ถือว่า เป็น มันก็ไม่ใช่ใหม่เนาะ แต่เมื่อหกปีที่แล้วก็ยังใช้ได้เป็นปกตินะครับ